เราทุกคนมีสิ่งที่ใฝ่ฝัน ว่าจะไปให้ถึง ว่าจะให้ได้มา ว่าจะให้ได้เป็น เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั้น คุณกล้าจะก้าวไปคว้ามันหรือเปล่า แม้ว่าการไล่ตามความฝัน อาจจะพาคุณไปสู่การผจญภัยที่เต็มไปด้วยอันตรายนานับประการ คุณพร้อมหรือยังสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Good Night by Repast ที่จะส่งคุณเข้านอนด้วยเรื่องราวดีๆ มุมมองดีๆ กับผมเชจากทวยุทธานนท์ครับ วันนี้เราจะมาฟังตำนานจากแดนไกลกัน เรื่องราวของนกไฟ นกในตำนานจากรัสเซีย ที่จะมาบอกเราถึงเรื่องความกล้าหาญและเปลวไฟในใจที่ไม่เคยมอดดับ หลายร้อยปีก่อน ณ ดินแดนอันไกลโพ้นมีกษัตริย์องค์หนึ่ง พระองค์มีอุทยานอันงดงาม ในอุทยานนั้นมีต้นแอปเปิลทองคำล้ำค่าอยู่ต้นหนึ่ง แอปเปิลแต่ละผลส่องประกายเหมือนดวงดาว ราวกับว่ามันมีเวทมนต์ แต่แล้ววันหนึ่ง สิ่งลึกลับก็เข้ามาในอุทยาน นกไฟ นกในตำนานที่ขนเรืองแสงดังเปลวเพลิง ขนของมันเปล่งประกายสีทองและแดงสดใส จนทั้งอุทยานเหมือนถูกแต้มด้วยแสงของดวงอาทิตย์ ทุกคืนนกไฟจะบินมากัดกินแอปเปิลทองคำ เหลือไว้แต่เพียงใบไม้ที่เหี่ยวเฉาจากความร้อนแรงของไฟ เมื่อกษัตริย์ได้ทราบก็พิโรธมาก พระองค์ประกาศว่าถ้าใครสามารถจับนกไฟมาได้ จะยกอาณาจักรให้ปกครองครึ่งหนึ่ง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเจ้าชายอีวานโอรสองค์สุดท้องของกษัตริย์พระองค์นั้น เจ้าชายอีวานออกเดินทางสู่ป่าลึก มีเพียงธนู ดาบ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางพระองค์ได้พบกับหมาป่าสีเทาพูดได้ เจ้าชาย หมาป่าพูด หากท่านไว้ใจข้าแล้วก็ข้าพาท่านไปหานกไฟได้นะ เจ้าชายลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความกล้าหาญเขาก็ยอมขึ้นหลังหมาป่า มันพาเขาพุ่งทะยานผ่านป่าไผ่ ข้ามแม่น้ำรวดเร็วดังสายลม จนมาถึงปราสาทที่ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กสูงเสียดฟ้า จำไว้ให้ดีนะเจ้าชาย หมาป่าเตือน จับเอาแต่นกไฟเท่านั้น ห้ามแตะต้องกรงทองเด็ดขาด เมื่อเจ้าชายลอบเข้าไปในปราสาท เขาก็พบกับนกไฟที่หลับไหลอยู่ในกรงทองอันงดงาม ความวิจิตรของกรงทองทำให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจ เจ้าชายไม่ได้ทำตามที่หมาป่าบอก เขายกกรงขึ้นทั้งใบ ทันใดนั้นเสียงกริ่งเตือนภัยก็ดังขึ้น ยามทั้งปราสาทตื่น เจ้าชายถูกจับและนำตัวมาพบกับราชาปีศาจ ราชาปีศาจไม่ได้ประหารชีวิตเจ้าชาย แต่ให้โอกาสแลกกับภารกิจใหม่ เจ้าชาย หากท่านต้องการนกไฟจริงๆแล้วก็จงไปตามหาม้าทองคำบินได้มาให้ข้า แล้วข้าจะให้นกไฟเป็นเครื่องตอบแทน เจ้าชายต้องเริ่มต้นภารกิจใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาได้เรียนรู้ว่าความโลภทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศ เส้นทางข้างหน้ายังยาวไกล การทดสอบก็หนักหนามากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความช่วยเหลือของหมาป่าสีเทาและความอดทนของเขา เจ้าชายค่อยๆเรียนรู้ว่าการได้มาซึ่งสิ่งล้ำค่าไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การเข้าใจและเคารพในคุณค่าของมันต่างหาก และเมื่อเจ้าชายได้ตัวนกไฟมา เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของของมัน แต่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นผู้ดูแลความงดงามนั้นมากกว่า คุณผู้ฟังครับในชีวิตจริงของเราบางครั้งเราก็เหมือนกับเจ้าชายอีวานที่ไล่ตามนกไฟในใจของเราเอง บางคนอาจจะไล่ตามความสำเร็จ บางคนไล่ตามความรักหรือการยอมรับ ขณะที่บางคนไล่ตามความฝันที่ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึง แต่เรื่องราวของนกไฟบอกกับเราว่า ความงดงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การครอบครองหรือการทำฝันให้สำเร็จ แต่อยู่ที่การเดินทาง การเรียนรู้ การเติบโต และการรู้ตัวต่างหากครับ นกไฟที่เจ้าชายอีวานออกตามหา แท้จริงก็คือสัญลักษณ์ของความหวัง ความกล้าหาญ และปัญญาที่เราจะนำติดตัวไปใช้ได้ทุกเมื่อ แม้แต่ในยามที่เราต้องเผชิญกับความมืดมิดในชีวิต เหมือนกับนกไฟที่แม้แต่ขนเส้นเดียวของมัน ยังให้ทั้งความสว่างและความอบอุ่นได้ คืนนี้ก่อนจะเข้านอน ลองนึกถึงนกไฟในใจของคุณดูสิครับ อาจจะเป็นความทรงจำดีๆที่ให้กำลังใจกับเรา อาจจะเป็นคำพูดของคนที่คุณรัก หรืออาจจะเป็นความฝันที่ยังส่องแสงอยู่ในใจของเราก็ได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ แม้ว่าโลกจะมืดมิดเพียงใด ก็ยังมีแสงเล็กๆที่คอยนำทางเราอยู่เสมอ เหมือนกับขนนกไฟที่แม้แต่เพียงเส้นเดียวก็ยังเปล่งประกาย ส่งแสงเรืองรองเจิดจ้า ให้ทั้งความสว่างและความอบอุ่นราวกับดวงอาทิตย์ แล้วกลับมาพบกับ Good Night by Repast ได้ใหม่ในตอนหน้า วันนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน Good Night from Repast ฝันดีนะครับ